สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID RoV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน
ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่ termwaijud .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม
สุดฮิต สุดปัง
ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม RoV ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็จะสามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บไซต์ หรือใน LINE termwaijud .com และสามารถติดตามข่าวสารหรือกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย
เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว เอ้ย ยามเช้าวันนี้ผมจะมารีวิว Valor Pass ซีซั่นใหม่นะครับ ไม่ได้เป็นการซื้อ แต่ว่าผมมี skin Valor Pass ทุก skin เลยนะเป็น skin เช่า เป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะ เป็นการดูแบบดูทุก skin เลยของ Valor Pass นั่นเองนะครับสำหรับ Valor Pass ซีซั่นนี้นะครับ สมมติคุณซื้อตอนนี้เนี่ยราคา 549 คูปองนะถามว่าพี่ครับถ้าผมซื้อราคาเนี่ยซึ่งแตกต่างจากปกติถึง 250 คูปองเนี่ยผมจะได้อะไรมากกว่าปกติอะพี่ก็คือการได้ค่าผลงานที่มากขึ้นนั่นเองนะครับค่าผลงาน 30 เลเวลนะครับค่าผลงานมีผลยังไงก็คือค่าผลงานเยอะจะสามารถทำให้คุณเนี่ยเต็มหลอดเร็วนะครับเต็มเวล 90 เร็วนั่นเองพอคุณเต็มเวล 90 เร็วแล้ว คุณจะสามารถเอาแต้มที่เหลือไปสุ่มวงล้อที่เหลือได้นะครับเรียกได้ว่ามันก็จะสามารถเก็บ ครบอะเก็บวงล้อครบนั่นเองนะครับคุณจะได้เป็นกรอบโปรไฟล์ด้วยนะถ้าถามว่ากรอบโปรไฟล์วิบวับแบบไหนนะจะได้จะวิบวับแบบนี้ทุกคนตามรูปเลยนะครับก็จะได้เหรียญ Valor Pass อีกหนึ่งอันเลยนะครับถามว่าพี่ครับ ผมไม่เข้าใจนะครับเนี่ยกล่องโชคชะตาเนี่ยพวกเนี้ยมันจะสามารถวนครบวนได้หมดนั่นเองนะได้พวกของรางวัลในเนี้ยได้หมดเลยนะครับส่วนเนี่ยคือผมเนี่ยซื้อแบบราคาปกติจะเห็นได้ชัดนะครับว่าไม่ทันนะ <laughs> ถึงจะพยายามทำภารกิจเท่าไหร่นะครับมันก็แทบจะไม่ทันนะทุกคนดูดิเหลืออีก 3 วันกับอีก 300 แต้มนี่ยังไงก็ไม่ทันอยู่แล้วนะครับไม่ 300 แต้มด้วย3 4โอ้ยเลยเยอะ เป็นพันยังไงก็ไม่ทันนะครับผมฉะนั้นใครที่ซื้อเนี่ยก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้ไปนี่นะครับก็ได้พวกกรอบโปรไฟล์ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับ Valor Pass ที่แล้วเนี่ยก็เห็นได้ชัดนะว่ามีคนซื้อกรอบโปรไฟล์ไปเยอะมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ skin ของ นี่ของอิลูเมียนะครับโอเคกดรับก่อนนี่เปิดเลย มันเจอของอิลูเมียไม่มีเอฟเฟกต์ skin นี่ของซูก้าอุ้ยสวยอะซูก้าโคตรเท่เลยว่ะเชดรูปอย่างตึง แล้วของซีเนสเทรีย โอเค โอเค เราไปดู skin ของอิลูเมียก่อนนะครับ เพราะ skin ของอิลูเมียนั้นไม่มี effect skin นั่นเองนะครับ mage อิลูเมีย อิลูเมียเป็น mage ที่ โอ้โห skin กากวะเนี่ย skin ไม่มี effect skin เนาะ skin ระดับ limited สีเขียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูโมเดลในเกมแล้วกัน ไปกันเลย let's go นะครับ skin อิลูเมียเนี่ย skin สวยๆเนี่ยจริงๆก็มีนะ แต่ว่าที่เห็นแจกเนี่ยก็จะมันมี skin แจ๊สอะไรสักอย่างนะครับอันนี้เป็นโมเดลในเกมนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะ ไม่มี effect skill ใดๆนะผม effect skill เหมือนเดิมหมดเลย นี่แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าปกตินะ แค่ชุดเฉยๆไม่ได้ถือว่าสวยมาก เอาไป1 เต็ม 10เลยอันนี้ <laughs> โมเดลกากมากนะครับ กากจริงนะครับ ต่อไปเราไปดู skin ของซินก่อนแล้วกันนะครับผมขอซินเนเทรียก่อนแล้วกันนะ ตัวโหดตัวโหดซินเนเทรียนี่ผมไม่มี skin ได้ไง โอ้ผมมีอยู่นี่หว่า นี่ มีหยายายินด้วย มีหยายายินนี่ไปดูกันเลยว่า effect skill เป็นยังไง ไปดูกันเลย นี่ทำเสียงมันแบบ เหมือนหน้ามันน่าดูเนาะ <laughs> ทำเสียงมันน่าดูนะครับ โอเค เดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่งนี่โอเค มาดูกันเลยว่ามันเป็นจังไดเนาะ มาสำหรับโมเดลในเกมเป็นแบบนี้นะทุกคน นี่โอเคโมเดลในเกมไม่ถือว่าสวยมากนะที่เอฟเฟกต์ธรรมดาอุ้ยเอฟเฟกต์ธรรมดาสวยโอเค แล้วก็นี่เป็น skill หนึ่งปรึ๊บโอเคล่องหนฟรึบโอเคนี่ skill สองเปลี่ยนเป็นตีไกล เป็นรูปปลา แล้วก็เวลาปักหมุดจะเป็น โอ้สวยสวยโอ้โหคล้ายๆกับ skin ของอะไรวะไอ้นั่นอะที่มันเป็น color เป็นสีเป็นสีหน่อยทุกคนอันนี้ animate skill นะบรูซอุ้ยเป็นรูปปลาดึงออกมานะผม ดึงปลากลับมา โอเคเอฟเฟกต์ดูยากนิดนึงนะผมเอฟเฟกต์ดูยากนิดนึงนะครับอันนี้เอฟเฟกต์ตายนะทุกคนอุ้ยเอฟเฟกต์ตายก็สวยแบะโอเคเอฟเฟกต์ว่าไม่มีนั่นเองนะครับเป็น skin ในระดับ limited สีส้มนั่นเองนะครับนี่สวยอยู่ ดูดฟรุสดูดฟรุสประมาณนี้ทุกคน โอเคเราไปดู skin ของซูก้าไรเดอร์กันเลยนะครับ ไปกันเลย let's go skin ของซินก็ประมาณนี้นะ skin ของซินผมให้อยู่ประมาณ7เต็ม10แล้วกันนะ7เต็ม10นะสำหรับ skin ของซินนั่นเองนะครับ ต่อไปดูของซูก้ากันเลย แต่ก่อนชอบเล่นมากนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะผมเพราะว่าผมเป็นคนที่เอาส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนที่เล่นเป็น offlane หรือว่า jungle เนี่ยตัวหนาๆเนี่ยตัวบางๆเนี่ยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะชอบเล่นตัวหนาๆมากกว่านะผม เราต้องปรับเวลตันไม่รู้ เอาของให้หมด cooldown นี่ อันนี้ก็เหมือนจะไม่มีเอฟเฟกต์ warp นะผมโมเดลในเกมจะเป็นแบบนี้นะอันนี้เอฟเฟกต์ดีธรรมดาโป๊กโอ้โหเหมือนของซินเลยนะเนี่ยเฮ้ย เหมือนของซินเลย skill 1 skill 2โอเค1 2โป๊กเดี๋ยวดูให้ดูชัดๆให้ดูชัดนะผม โป๊ก โป๊กโอเคไป skill 2 skill 2เฉยโอเค ไม่ได้ว้าวมากนะแค่ข้างของซินเลยเนี่ยโอ้โหเป็นกรอบแบบนี้ทุกคน อ่านว่าอะไรจิมมี่เหรอ เกาะเด้งนะเกาะเด้งนะครับผม เกาะเด้งแล้วเป็นตีขึ้นแบบนี้ ตีขึ้นแบบนี้ ตีขึ้นแบบนี้ ตีขึ้นแบบนี้โอเค ultimate skill อุ้ย อุ้ย เฮ้ยว่ามันหมุนหลายรอบปะเนี่ยมันหมุนหลายรอบทุกคน ultimate skill อ่ะดูดิ <laughs> มันหมุนหลายรอบนะครับผม ประมาณนี้ทุกคนสำหรับ ultimate skill นะครับของซูก้านะครับจริงๆผมก็จะให้ skin นี้กากกันแหละแต่ว่า ultimate skill มันเหมือนหมุนหลายรอบนะครับดูมันแรงดูมันแรงนะครับก็เลยให้ skin นี้อยู่ที่7เต็ม10เหมือนเดิมนั่นเองนะครับสำหรับใครให้ skin นี้เท่าไหร่ก็สามารถมาพูดคุยกันได้ว่าพี่ครับผมให้เท่านี้พี่ครับผมให้เท่านี้แล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนก็เป็นการรีวิว skin ทุก skin เลยนะฮะนี่ถ้าถามว่าพี่เอา skin มาจากไหนมันคือความลับจักรวาลนะครับคนที่ได้ rank Glorious Ruler 3,475 ดาวเท่านั้นถึงจะสามารถได้ skin พวกนี้มานั่นเองนะครับไม่ต้องตกใจไป นะไม่ต้องตกใจไปนะครับผม เราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปที่แล้วของเราจบกันบ้างนะครับหอคอยแห่งโชคชะตาสุ่มจนเกลือคนดูไม่กดไลค์เลยอ่ะสุ่มให้เกลือขนาดนี้นะครับผมสวัสดีคุณนินอตโนนะครับเกมที่เรารักเนี่ยมันจะหาอะไรเราเสียตังค์ตลอดนะแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะเรามีร้านเติมเกมจริงใจ Tunmahgubpoint มาตรงนี้แล้วโอ้ยสปอนเซอร์เนี่ยเฮ้ยสวัสดีคุณกิโลคุงนะครับผมสวัสดีคุณทายสกายนะกินเกลือเยอะๆเกมนี้นะครับผมแนะนำเอาเงินไปสุ่ม100 skin ดีกว่ามันเกมมันกาก จริงครับผม สวัสดีคุณซิเนโน่นะสวัสดีอาร์เทเรียนะครับตอนนี้ต้องขอบคุณด้วยที่ดูคลิปจบนะถ้าใครดูคลิปนี้จบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่า 02 สำหรับคลิปวันนี้นะวันนี้ก็วันที่เท่าไหร่แล้ว วันที่ 28 แล้วนะครับจะได้แจก Valor Pass กันแล้วนะครับเย้อยากแจกใจจะขาดแล้วไม่รู้ว่าใครจะได้ Valor Pass นะซึ่งตอนที่ผมแจกนั้นจะอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยเน็ตอาจจะกากนะครับผมซึ่ง ถ้าถามว่าเขาแก้ได้ยังผมไปจังหวัดศรีสะเกษเมื่อ4 ปีที่แล้วนะครับ4 ปีที่แล้วก็คือกาก4เอ้ยไม่ใช่4ด้วย นับตอนนับ โอ้เกือบ10เลยนะเกือบ10 ปีเลยนะผมที่ผมไปบ้านยายผมมาดูซิว่าเขาจะทำสัญญาณใหม่หรือยังนะครับผมถ้าไม่ทำสักทีเนี่ยก็คงก็ต้อง เล่นเน็ตหน้าบ้านนะครับผม <laughs> จริงต้องเล่นเน็ตหน้าบ้านแล้วเล่นในบ้านไม่เน็ตเข้าไม่ถึง นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนเจอกันนะผมบ๊ายบาย